สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิกซูมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMC Dhamma Media on Zoom ค่ะ ในวันนี้มาพบกันในช่วงของ Zoom Idol นะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณค่ะ ทักทายนะคะ สมาชิกซูมทุกท่านที่เข้ามารับชมรายการเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าทุกท่านนั้นสามารถที่จะมาชมรายการสดๆแบบนี้ได้นะคะ ผ่านทางห้องซูมค่ะ ที่ zoom072.com และ zoom072.com/da/1 นั่นเองนะคะ มารับฟังเรื่องราวดีๆค่ะ ของไอดอลที่มาจากหลากหลายวงการอาชีพเลยนะคะ มาร่วมกันพูดคุย แบ่งปันประสบการณ์ในการดำเนินชีวิต โดยมีธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์มาปรับใช้ และชีวิตมีความสุขแล้วก็ประสบกับความสำเร็จค่ะ สำหรับ Zoom IDOL ของเราในวันนี้นะคะ ท่านเป็นพระอาจารย์ค่ะ และกำลังปฏิบัติศาสนกิจอยู่ต่างแดนในทวีปโอเชียเนียนะคะ ในอดีตท่านนั้นได้มีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายตั้งแต่ยังเยาว์วัย แล้วก็มีโอกาสช่วยงานพระพุทธศาสนาผ่านกิจกรรมชมรมพุทธศาสนา จนได้มีโอกาสเข้ามาบวชและฝึกฝนอบรมตนเองมาโดยตลอดค่ะ วันนี้พระอาจารย์ก็พร้อมแล้วที่จะได้นำเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปันให้กับสมาชิกซูมได้รับทราบกันด้วยนะคะ โดยเฉพาะบรรยากาศของการทำหน้าที่และแนะนำสมาธิให้กับชาวท้องถิ่นจะเป็นอย่างไรนะคะ ท่านพร้อมแล้วที่จะมาพูดคุยสนทนาธรรมกับเราค่ะ ไปกราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมๆกันนะคะ พระอาจารย์ชัยสิทธิ์อริยวงโส พระอาจารย์กองศูนย์ประสานงานโซนเอเชียพุทธ สำนักการศึกษาวัดพระธรรมกาย พระอาจารย์นำปฏิบัติธรรมภาคภาษาอังกฤษ วัดพระธรรมกายบริสเบนประเทศออสเตรเลีย กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพรท่านพิธีกรสุชาดาและเหล่ากัลยาณมิตรผู้นำบุญผ่านโปรแกรมซูมทุกท่าน
สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์ ตอนนี้พระอาจารย์ก็อยู่ที่วัดพระธรรมกายบริสเบนใช่หรือเปล่าเจ้าค่ะพระอาจารย์ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างเจ้าคะ
ก็ช่วงนี้กระแสการเผยแผ่สอนสมาธิไปสู่ชาวท้องถิ่นเป็นที่ได้รับความนิยมมาก จ้ะ
เจ้าค่ะ โอ้โห พอได้ฟังแบบนี้จากพระอาจารย์แล้วก็ รู้สึกปลื้มใจเลยนะเจ้าค่ะที่ชาวท้องถิ่นเนี่ยหรือว่าชาวต่างชาติได้มีโอกาส แล้วก็สนใจเรื่องราวของสมาธิมากขึ้นเจ้าค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดถึงเรื่องราวตรงนั้น อยากให้สมาชิกซูมได้รู้จักกับตัวตนของพระอาจารย์ก่อนเจ้าค่ะ ว่าก่อนที่จะมารู้จักกับวัดพระธรรมกายเป็นอย่างไรบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
หลวงพี่เกิดในครอบครัวชาวจีนรุ่นที่3โดยโยมอากงหรือโยมปู่อพยพมาจากซัวเถาประเทศจีนโยมเตี่ยเป็นรุ่นที่2เกิดที่ประเทศไทย ตัวของหลวงพี่เองมีพี่น้องทั้งหมด9คน จ้ะแล้วก็เกิดที่กรุงเทพเป็นลูกคนที่8มีโยมน้องสาว อีก1คนครอบครัวก็มีฐานะดี โยมเตี่ยทำการค้าประสบความสำเร็จ ยกตัวอย่างเช่น มีร้านที่เป็นหลักอยู่ในแหล่งชุมชน มีร้านสาขา อยู่ในตลาดสด
อืม
ซึ่งในยุคสมัยนั้นตลาดสดคือศูนย์รวม การค้าขายทำธุรกิจ และก็มี Delivery มีการส่งสินค้าไปยังพ่อค้าคนกลางรายย่อยต่างๆ
อืมเจ้าค่ะ โอ้โห คือพระอาจารย์ต้องบอกว่าโยมพ่อของพระอาจารย์นี่มีโอ้โหหัวการค้าที่ทันสมัยเทียบเท่ากับในยุคปัจจุบันเลยเนี่ยนะเจ้าคะโอ้โห เจ้าค่ะแล้วทีนี้ในส่วนของเรื่องราวของพระพุทธศาสนาเราเจ้าคะมีความผูกพันหรือว่าโยมพ่อกับโยมแม่เนี่ยมีโอกาสรู้จักกับพระพุทธศาสนาหรือว่าสั่งสมบุญยังไงบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
ในเบื้องต้นในวัยเยาว์หลวงพี่ก็มีความสุขตามอัตภาพโดยถูกปลูกฝังให้ทำการค้าให้เรียนหนังสือให้ได้ดีเพื่อที่จะได้เป็นชื่อเสียงให้วงตระกูล
อืม
และเนื่องจากเราเป็นลูกชายคนเล็กก็จะค่อนข้างที่จะ ตามใจตัวเอง
อืม
โดยที่ทางครอบครัวก็ตามใจมีพี่ๆที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือโยมพ่อโยมแม่อย่างนี้เป็นต้น ส่วนจุดเริ่มต้นที่รู้จักวัดพระธรรมกาย ก็เป็นบุญที่โยมแม่ เป็นคนที่พาเข้าวัด ตอนปิดเทอมม.4 ขึ้นม.5 ในปีพุทธศักราช 2528 โดยมีเพื่อนบ้านเป็นคนชวนโยมแม่มาวัด
อืม
ก้าวแรกที่ลงจากรถเมล์ในเลิศ ที่ทางวัดจัดเป็นรถรับส่งจากห้วยขวาง
เจ้าค่ะ
ถึงที่วัด พอเท้าได้สัมผัสพื้นวัดที่หน้าโบสถ์ที่หน้าพระอุโบสถ ความรู้สึกเกิดขึ้นเลยว่า This is my home
อื
นี่คือบ้านของเรา
ม เจ้าค่ะ
ก็มีโอกาสปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อ คุณครูแม่ใหญ่ ที่ศาลาจาตุ ที่ใต้ต้นไม้บ้าง เพราะว่าสมัยนั้นคนก็มาวัดล้นศาลาจาตุแล้ว
อืมเจ้าค่ะ
และกำลังขยายไปที่สภาหลังคาจาก ฟัง หลวงพ่อรัตตเทศมงคลชีวิตในตอนบ่าย สิ่งที่ประทับใจก็คือ ข้าววัด
อืม
อาหารวัดอร่อย
<laughs> เจ้าค่ะ
วัดสะอาดมาก ห้องน้ำสะอาดมาก ความประทับใจครั้งหนึ่งคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง ท่านเมตตานำขัดห้องน้ำเอง
อืม
โดยมีโยมพี่อาริพันธ์เป็นอุปถากของคุณยายอาจารย์ช่วยรับบุญด้วย เป็นห้องน้ำ20 ห้องที่อยู่ตรงข้ามกับกุฏิคุณยายอาจารย์ในวัด196 ไร่ มีพี่ๆอุบาสกอุบาสิกาที่ใจดีเป็นต้นแบบที่ดี มีพระอาจารย์ ที่เป็นผู้ทรงภูมิรู้ภูมิธรรมสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีมาแล้วมาบวชในยุคสมัยนั้น
อืมเจ้าค่ะต้องสอบถามพระอาจารย์ตอนนั้นพระอาจารย์ที่เข้าวัดนี่อายุประมาณเท่าไหร่เจ้าค่ะแล้วก็สามารถจำรายละเอียดทุกสิ่งอย่างได้เลยเนี่ยนะเจ้าค่ะพระอาจารย์
อยู่ high school ประมาณอายุประมาณ
อืม
16 17 ช่วงที่ปิดเทอมม.4
อืม
ขึ้นม.5 ซึ่งก็เป็นบุญเพราะว่าช่วงนั้นกำลังเข้าสู่วัยรุ่น
เจ้าค่ะ
แล้วก็ได้มาเจอวัดก็เลยมีต้นแบบมีไอดอล
อืม
ที่ดี
ตอนนั้น
ทำให้
เจ้าค่ะ
ภพชาตินี้ ไม่เคยดื่มเหล้า
อืม
ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งไม่ดีเหล่านั้น จ้ะ
อืมเพราะว่ามีเกราะป้องกันทางศีลธรรมที่เข้มแข็งเมื่อได้มีโอกาสเข้าวัดแล้วสิ่งที่พระอาจารย์ได้มาเรียนรู้ตั้งแต่ในวัยเยาว์เนี่ยตอนสมัยนั้นเนี่ยนะเจ้าค่ะธรรมะที่พระอาจารย์แบบจำแล้วก็นำไปปฏิบัติกับ การเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะพอจะจำเรื่องไหนได้บ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
การที่ได้มาพบครูดีก็คือ หลวงพ่อคุณครูแม่ใหญ่ เป็นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง โดยหลวงพี่อยากจะใช้คำว่าเปลี่ยนทั้งชีวิต
อืม
เริ่มจากการเข้าอบรม ธรรมทายาทภาคฤดูร้อน ในรุ่นที่ 17 ปีพุทธศักราช 2532 ซึ่งมีพระอาจารย์พระมหาดร.สมชายฐานะวุฒโธเป็นพระอาจารย์ใหญ่ เป็นปีสุดท้ายก่อนที่ท่านจะไปศึกษาต่อณประเทศญี่ปุ่น ตอนนั้นหลวงพี่เป็นอบรมเป็นสามเณรเพราะว่าอายุยังไม่ถึง 20 ปี อยู่ปีหนึ่ง ที่มหาวิทยาลัยกำลังจะขึ้นปี 2 หลังจากนั้นก็ได้ช่วยงานชมรมพุทธรุ่นบุกเบิกในมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ จังหวัดนครปฐมตั้งแต่ปีหนึ่งมาตามลำดับ มีพระอาจารย์สมบัติสัมมาพโล ที่เห็นในรูปนั้นก็คือหลวงพี่เองที่กำลังถือไมค์อยู่ตอนนั้นเป็นประธานชมรมพุทธอยู่ที่นั่น
อืม
มีพระอาจารย์สมบัติสัมมาพโลเป็นพระอาจารย์ที่ปรึกษาชมรมพุทธทั่วประเทศ หลวงพี่ได้รับบุญเป็นประธานชมรมพุทธตอนอยู่ปี 3 ปีพุทธศักราช 2533 กิจกรรมที่ประทับใจ จนถึงทุกวันนี้ก็คือได้มีโอกาสจัดงานธุดงค์วันแม่แห่งชาติ ในมหาวิทยาลัย2ครั้งและที่องค์พระปฐมเจดีย์1ครั้ง ในปีพุทธศักราช 2533 และปี 2534 มีนักเรียนม.ปลาย มีนักศึกษาในมหาวิทยาลัย มี สถาบันต่างๆเข้าร่วมโครงการจำนวน 200 คน
โอ้สาธุ
มารักษา
อืม
อยู่ธุดงค์กันศุกร์เสาร์อาทิตย์ นักศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆยกตัวอย่างเช่นมีนักเรียนนายร้อยตำรวจ มาร่วมด้วย มีนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรวิทยาเขตกำแพงแสน นักศึกษาในมหาวิทยาลัยเอ แล้วก็ที่สำคัญมีศูนย์กัลยาณมิตรนครปฐม มาช่วยเป็นพี่เลี้ยง หลังจากนั้นหลวงพี่ได้เข้ารับการอบรมธรรมทายาทรุ่นที่ 19 ปีพุทธศักราช 2534 ตอนปี 3 ขึ้นปี 4 ตอนนั้นอายุครบบวชพระ
เจ้าค่ะ
ซึ่งก็เป็นบุญที่ได้รับคัดเลือก เป็นตัวแทนนาคธรรมทายาท ได้รับไตรพระราชทานจากสมเด็จพระเทพ ซึ่งในช่วงนั้นท่านได้ เมตตาได้มอบผ้าไตรจำนวน 5 ไตรต่อรุ่น
อืมเจ้าค่ะ
ในปีพุทธศักราช 2535 ได้มีโอกาสไปจัดธุดงค์ณองค์พระปฐมเจดีย์ มีผู้เข้าร่วมโครงการ จำนวน 300 คน
โอ้สาธุเจ้าค่ะ
มีพี่เลี้ยงเพิ่มจาก โรงเรียนนักเรียนโรงเรียนพลตำรวจ แล้วก็เราได้จัดร่วมกับสโมสรโรตารี่นครปฐม ซึ่งในสมัยนั้นมีอดีตประธานศูนย์กัลยาณมิตรนครปฐมคือกัลยาณมิตรวสันต์สุวรรณโพรุ่งเป็นเลขาโรตารี่ก็เลยสามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้ หลังจากหลวงพี่สำเร็จการศึกษาแล้วก็ทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์อยู่ปีครึ่งซึ่งหลวงพ่อคุณครูแม่ใหญ่ท่านเรียกว่าโปรแกรมมั่ว
<laughs>
และในปีพุทธศักราช 2537 ได้เข้ารับการอบรมธรรมทายาทและอุปสมบทหมู่รุ่นพิเศษ บูชาธรรมหลวงพ่อคุณครูแม่ใหญ่ ที่ท่านมีอายุครบ 50 ปี จะเรียกว่าเป็นรุ่นหนึ่งในอายุหลวงพ่อก็ได้ แล้วก็บวชอยู่ถึงปัจจุบัน 28 พรรษา
สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์โอ้โหเห็นพระอาจารย์ทำกิจกรรมมากมายเลยต้องสอบถามถึงความรู้สึกหรือว่า อะไรที่มันเป็นแรงบันดาลใจของพระอาจารย์เจ้าคะในการทำหน้าที่ในการทั้งจัดกิจกรรมจัดงานต่างๆเรื่อยมาเลยแล้วก็บวชมาตลอดเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์มีความสุขยังไงบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
เพราะว่าเรา มีต้นบุญต้นแบบ ที่ประเสริฐ ก็คือ หลวงพ่อคุณครูแม่ใหญ่ และพวกเรา ลูกศิษย์ทั้งหลายก็ได้ก้าวเดินตาม ท่านมา อยากจะเล่าถึงจุดเปลี่ยนในชีวิตนิดหนึ่ง ในยุคสมัยนั้น นักศึกษา ที่สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีส่วนใหญ่เมื่อเรียนจบแล้วก็อยากจะไปเรียนต่อที่ อเมริกาเพราะว่ายุคสมัยนั้นอเมริกาบูมมาก เป็นบุญที่ได้พบกับคุณยายอาจารย์มาราตาบริกาจารย์ขนนกยูง ท่านได้ ทักหลวงพี่ บอกว่า คุณเหรอ ที่จะไปเมืองนอก หลวงพี่ เซอร์ไพรส์เลยหลวงพี่เอ้ยใครแอบมาบอกคุณยายอาจารย์ว่าเรา จะไปเมืองนอก แล้วคุณยายท่านก็บอกว่าเมืองนอกอ่ะมันเล็กนิดเดียวแล้วท่านก็ทำ มืออย่างนี้ให้ดูเมืองนอกอ่ะมันเล็กนิดเดียว ก็ขออภัยเมืองนอกอ่ะมันใหญ่โตมโหฬาร แต่มันไม่มีพุทธศาสนา เมืองไทยอ่ะเล็กนิดเดียวอย่างนี้แต่ว่ามีพุทธศาสนา พอคุณยายอาจารย์ทักหลวงพี่อย่างนั้นปั๊บ หลวงพี่ก็ตัดสินใจประนมมือ กราบเรียนท่านว่างั้นผมไม่ไปแล้วครับ ก็เลยได้ มี ประคับประคองตนเองจนกระทั่งมาบวชในรุ่น50ปีหลวงพ่อได้
อืมเจ้าค่ะ แล้วตอนฝึกฝนอบรมตนเองพระอาจารย์สิ่งที่พระอาจารย์ประทับใจในการฝึกฝนอบรมตนเองในการอยู่ในเพศสมณะมีอะไรบ้างเจ้าคะเผื่อจะได้แชร์เรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับสมาชิกซูมเผื่อมีผู้ชายเนี่ยนะเจ้าคะมาฟังก็จะได้รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ตอนนี้มีโครงการบวชอยู่ด้วยเจ้าค่ะจะได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรเชิญชวนชายแมนๆบวชด้วยเจ้าค่ะพระอาจารย์
เราสามารถนำธรรมะมาปรับใช้ในตนเองทุกด้าน ทั้งทางกายทางวาจาและทางใจ เข้มข้นทับทวียิ่งยิ่งขึ้นไป โดยเฉพาะชายแมนๆในช่วงนี้ก็อยากที่จะให้มา เข้ารับการอบรม ฝึกฝนอบรมตนเอง ให้เป็นพระแท้ เป็นเนื้อนาบุญเป็นอายุพระพุทธศาสนากัน ยกตัวอย่างตอนที่หลวงพี่ พรรษา8หลวงพี่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์
อืม
ก็คือ ไม่ได้รัดเข็มขัดนิรภัยทั้งที่จริงๆชอบที่จะรัดเข็มขัดแต่ว่าพอดี รถรุ่นนั้นเป็นรถรุ่นเก่าก็เลยยังไม่มีเข็มขัดนิรภัย
อืม
ไปเทศที่จังหวัดระยอง คนขับหลับในจริงๆก็หลับกันหมดแหละ แล้วก็เลยไปชนกับ18ล้อ แต่เป็นบุญที่ทำให้รอดตายหายป่วย มาได้จนถึงปัจจุบัน ทั้งที่ตอนนั้นเลือดคั่งในสมอง ทั้งสองด้าน ติดเชื้อทางสมองต่อมาตาซ้ายปิดเพราะว่าเส้นประสาทถูกตัดขาด คุณหมอบอกว่าจะเห็นอีกหรือไม่เห็นอีก 50-50 50-50 เดชะบุญได้มีโอกาสกราบเรียนหลวงพ่อคุณครูไม่ใหญ่
อืมเจ้าค่ะ
ท่านก็เมตตาให้ศีลให้พร แล้วก็ ให้กำลังใจว่า ให้กลับมาคุยกับหลวงพ่อด้วย
อืม
ก่อนที่จะเข้ารับการผ่าตัดเลือดคั่งในสมอง เพราะหลวงพี่ทราบว่าหลวงพ่อท่าน บอกว่าให้หลวงพี่กลับมาคุยกับท่านด้วยหลวงพี่ยิ้ม
อืม
และหลวงพี่ทราบทันทีเลยว่าหลวงพี่รอด
อืม
เพราะว่าหลวงพี่จะต้องเดินทางกลับมาคุยกับหลวงพ่อ และพอหลวงพี่กลับมาถึงที่วัดพักที่สถานพยาบาลในสมัยนั้นก็ได้กราบหลวงพ่อคุณครูไม่ใหญ่จริงๆ
อื เจ้าค่ะพระอาจารย์โอ้โหเรื่องราวของพระอาจารย์นี่โอ้โหประทับใจมากเลยนะเจ้าค่ะโอ้โห สมาชิกซูมบอกว่าฟังแล้วปลื้มเลยนะคะทีนี้เจ้าค่ะมาถึงเรื่องราวของการทำหน้าที่ในต่างแดนบ้างเจ้าค่ะไปเป็นพระอาจารย์แนะนำสอนสมาธิให้กับชาวท้องถิ่นตอนนี้บรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
ล่าสุดเลยนะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ทางวัดพระธรรมกายบริสเบนออสเตรเลียได้จัด ให้พวกชาวท้องถิ่นก็คือพวกฝรั่งทั้งหลาย มาปฏิบัติธรรมกัน มีชาวท้องถิ่นสมัครและมาปฏิบัติกัน117 คน
สาธุเจ้าค่ะ
ถามว่า117 คนนี้มาจากไหนมาจาก จำนวนที่สามารถจำนวนคนที่สามารถอยู่ในฮอลล์นั้นอยู่ในห้องนั้น ได้สูงสุด117 คนเพราะว่า
อืม
ในช่วงสถานการณ์เฝ้าระวังโควิด จากเดิมที่สามารถอยู่ได้200 คนพอช่วงโควิดเขาก็เลยจำกัด ให้อยู่ได้117 คน สิ่งอัศจรรย์ก็คือมีชาวท้องถิ่นมาปฏิบัติธรรมกับเรา117 คน
สาธุเจ้าค่ะ
สูงสุด แม็กซิมัมพอดีเลย
เต็มที่เลย
และเขาชื่นชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเลี้ยงอาหารไทย
อืม
โดย ได้รับความร่วมมือจากพี่ๆกัลยาณมิตรผู้นำบุญ ที่อยู่ที่ บริสเบนแห่งนี้ ได้ ร่วมด้วยช่วยกันอย่างดี เมื่อกี้ที่ผ่านไปจะเห็นบางคนเบลอถูกเบลอหน้าเพราะว่า ธรรมชาติของประเทศนี้ เป็นกฎเหล็ก
อืม
ถ้าเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปสู่ Public สู่สาธารณะเราไม่สามารถนำรูปเขามาเผยแผ่สู่ Facebook อย่างนี้เป็นต้นได้
อืมเจ้าค่ะ
และเราก็เคารพกติกานั้นเราก็เลยทำการเบลอหน้าสำหรับท่านที่ไม่อนุญาตให้นำสู่สาธารณะ
อืม อืมเจ้าค่ะแล้วทีนี้บรรยากาศของการสอนสมาธิเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะชาวท้องถิ่นที่โอ้ต้องบอกว่าสนใจมากๆเลยเข้าร่วม100กว่าคนเต็มที่เลยเนี่ยนะเจ้าคะเขาสามารถสัมผัสถึงความสุขจากที่พระอาจารย์ได้สอนเรื่องราวของสมาธิไปหรือเปล่าเจ้าคะ
เรื่องจิตวิญญาณเขายอมรับ ในชาวเอเชีย ในพระพุทธศาสนา แน่นอนทางด้านวัตถุพวกเขาเจริญ แต่ทางด้านสมาธิ โอ้เขายอมรับพวกเรามากๆและรอความหวังจากหมู่คณะพวกเราไปสู่พวกเขา ยกตัวอย่างเช่น ที่บอกว่า มากัน117คนเบื้องหลังคือ หลวงพี่ต้องยกเลิกแคนเซิลพวกเขาไป15คน
อืม
เนื่องจากมันล้นห้อง แล้วเกิดอะไรขึ้นเราจะจัดอีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์ที่4ธันวาคมนี้
อืม
หลังจากที่เราจัดเดือนพฤศจิกายนเสร็จผ่านไป 2-3 วัน ยอดสมัครเดือนธันวาคมล้นแล้ว
โอ้สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์
จะตอนนี้ปรึก
แสดงว่า ทุกท่าน
ษากับท่านพระครูเจ้าอาวาสว่า ทำยังไงจะไม่ให้คนมาล้นมากเกินไป
แสดงว่าเขารู้สึกมีความสุขที่ได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมมานั่งสมาธิในแบบนี้เลยอยากที่จะมาอย่างต่อเนื่องเลยใช่ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์
และ เราได้รับ ความอนุเคราะห์จาก หลวงพี่ที่ท่านเป็น native speaker อยู่ที่ กองร้อยเนื้อนาบุญ
อืม
ได้ นำปฏิบัติธรรมผ่านโปรแกรม Zoom มาที่ สถานที่แห่งนี้ด้วย รวมไปถึงเดือนธันวาคมก็นิมนต์ท่านให้ได้นำปฏิบัติธรรมอีก
อืมเจ้าค่ะเห็นบอกว่าที่วัดพระธรรมกายบริสเบนตอนนี้เนี่ยมีภาพภาพหนึ่งที่โอ้โหสื่อได้ถึงสันติภาพที่มันเกิดขึ้นอยากให้พระอาจารย์ได้บอกหน่อยเจ้าค่ะว่าอย่างไรของที่มาที่ไปของภาพนี้เป็นอย่างไรเจ้าคะ
จาก ก็คือคุณเคซี่ ซึ่งเป็นจิตรกรเอกของบริสเบน ได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรม กับพวกเรา แล้วก็ประสบอานุภาพบุญครั้งแล้วครั้งเล่ายกตัวอย่างเช่น กับ น้องชายที่ไม่ได้คุยกันมา10 กว่าปี พอคุณเคซี่มาปฏิบัติธรรมกับเราอาทิตย์กว่าน้องชายก็กลับมาคุยด้วยเป็นปกติ
อืม
ด้วยเหตุนี้ พอ ท่านพระครูเจ้าอาวาสมีดำริที่อยากจะวาดภาพ การปฏิบัติธรรมของหมู่คณะเรา ขนาดกว้าง 1.5 เมตร ยาว 3.35 เมตร คุณเคซี่จิตรกรเอกก็รับวาดให้ฟรี
อืม
โดยใช้เวลาวาด150 กว่าชั่วโมงเป็นเวลาหลายสัปดาห์กว่าจะแล้วเสร็จซึ่งณวันนี้ สำเร็จเรียบร้อยแล้ว
สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์คือต้องบอกว่า มองภาพจากตรงนี้เนี่ย มันสัมผัสได้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นจากดวงใจของทุกๆคนที่อยู่ในภาพนะตอนนั้นเลยนะเจ้าค่ะแล้วก็เป็นแบบชาวท้องถิ่นด้วยที่มีโอกาสมาทำเรื่องราวแบบนี้ให้เกิดขึ้นเห็นแล้วก็โอ้โหปลื้มปิติใจแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจกับการทำหน้าที่ครั้งสำคัญของพระอาจารย์เลยนะเจ้าค่ะต้องบอกว่าถ้าพระอาจารย์ไม่ได้รอดจากอุบัติเหตุในครั้งนั้นเนี่ยนะเจ้าค่ะ ชาวท้องถิ่นเนี่ยที่เฝ้ารอคอยการไปแล้วก็ไปแนะนำสมาธิของพระอาจารย์เนี่ยคงจะไม่ได้สัมผัสถึงความสุขแบบนี้อย่างแน่นอนนะคะพระอาจารย์ทีนี้ต้องบอกว่าบุคคลสำคัญอีกหนึ่งบุคคลที่ให้โอกาสพระอาจารย์ได้เข้ามาศึกษาเข้ามารู้จักกับพระพุทธศาสนาก็คือโยมแม่เป็นยังไงบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์กับการที่ท่านทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้กับพระอาจารย์เจ้าค่ะ
อย่างที่ได้ เรียนให้ทุกท่านทราบว่าโยมแม่เป็นผู้ที่พา เข้าวัดมาปฏิบัติธรรมที่วัด แต่ก็ด้วยที่ ท่านก็มีลูกหลายคนและท่านก็ทำหน้าที่แม่บ้านติดภารกิจต่างๆไปไปมามา หลวงพี่กลับมาวัดทุกวันอาทิตย์แต่โยมแม่มาทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนไม่เคยขาดจนกระทั่งท่านเฒ่าชราไปตามอายุขัย ได้มีโอกาสพาท่านไป ทัศนศึกษา ชมเกี่ยวกับ พระพุทธศาสนา นะยกตัวอย่างเช่นในประเทศเมียนมาเป็นต้น อีกท่านหนึ่งก็คือโยมเตี่ยซึ่งโยมเตี่ยอยากให้หลวงพี่ สืบต่อทางธุรกิจ
อืม
โดยท่านอนุญาตให้บวช แต่เมื่อบวชยาว ท่านพูดผ่านโยมแม่มาว่า จบป.4 ก็บวชได้
อืม
ซึ่งแน่นอนเพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไม่ได้คำนึงถึงการศึกษาทางโลก แต่เกิดอะไรขึ้น วันเวลาผ่านไปจนกระทั่งท่านอายุ70กว่าปีผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านโลกและชีวิตมา บนเตียงผู้ป่วย ท่านพูดกับหลวงพี่ว่า บวชดีที่สุด
อืม
ตอนหลวงพี่ไปเยี่ยมท่านและท่านเองก็อยากจะบวชแต่ว่า ทูเลต ก็คือช้าเกินไปแล้ว
ช้าไปแล้ว
ท่านใช่ท่านอยู่บนเตียงผู้ป่วยแล้ว
อืม
เลยไม่สามารถที่จะบวชได้ในภพชาตินี้ก็รู้สึกเสียดายตรงนี้เหมือนกัน
อืมเจ้าค่ะแต่ว่าชายแมนๆที่ฟังเรื่องราวของพระอาจารย์อยู่เนี่ยได้โอกาสแล้วนะเจ้าค่ะสามารถสมัครบวชได้เลยนะเจ้าค่ะทีนี้เจ้าค่ะเวลาตอนนี้กระชั้นเข้ามาแล้วนะเจ้าค่ะพระอาจารย์ต้องสอบถามในคำถามนี้เลยนะเจ้าค่ะพระอาจารย์ว่าเมื่อได้พระอาจารย์ได้ใช้ชีวิตเนี่ย เชื่อได้แน่ว่าตอนนี้ดำเนินชีวิตในทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็ดีงามมากๆเลยเนี่ยนะเจ้าค่ะความรู้สึกจากใจเจ้าค่ะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพระอาจารย์บ้างเจ้าค่ะ
วัดพระธรรมกายได้ให้โอกาสในการสร้างบารมี ครบทั้ง10ทัศ นึกค่อยๆนึกตามนะทานบารมีโอ้โห ทุกอย่าง ทั้งวัตถุทานธรรมทานอภัยทาน เป็นต้น ศีลบารมีโอ้227 ข้อ เริ่มตั้งแต่สมัยอยู่ชมรมพุทธก็ศีล8พัฒนาเรื่อยมาจากศีล5ศีล8แล้วก็ศีล10ตอนเป็นสามเณรแล้วก็ศีล227ศีลบารมี เนกขัมมะการประพฤติพรหมจรรย์โอหายห่วงอยู่กับหลวงพ่อคุณคุณแม่ใหญ่ ปัญญาบารมีโอ้โหศึกษาธรรมะหลวงพ่อทัตตะย้ำแล้วย้ำอีกอ่านพระไตรปิฎกนะลูกอย่างนี้เป็นต้น วิริยะความเพียรโอ้ทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าต้องเพียรกันขนาดไหน วิริยะบารมีขันติความอดทนสุดๆต้องอดทนนะ patient ต้องอดทนอดทนด้วยยิ้มด้วย ขันติบารมีสัจจะความจริงนะจริงจริงต่อตนเองจริงต่อทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงไหนละ
สัจจะอธิษฐาน
สัจจะบารมี อธิษฐานบารมีใช่ make the wishes ต้องอธิษฐานบารมี เมตตาโอ้ share loving kindness นะเมตตาแล้วก็อุเบกขาที่ เป็นกลางเวลา ต้องรอระยะเวลาอย่างนี้เป็นต้น ครบอย่าง10ทัศ จ้ะโอเค โดยเฉพาะในปัจจุบัน หลวงพี่เองก็รับบุญเป็นพระอาจารย์อยู่ที่วัดพระธรรมกายบริสเบนออสเตรเลียได้2 ปีแล้ว ก็สอนสมาธิภาคภาษาอังกฤษสู่ชาวท้องถิ่น ได้ทั้งคุณภาพและปริมาณเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นตามลำดับที่117 คนนั้นเป็นแค่ตัวอย่างจริงๆเรามี ฝรั่งนะไม่ใช่คนไทยฝรั่งเปิดบ้านกัลยาณมิตรให้ฟรี
อืม
ฝรั่งเปิดศูนย์กัลยาณมิตรให้ฟรี หลายตลอดทั้งสัปดาห์ประจำสัปดาห์ประจำเดือนทั้งในเมืองนี้และเมืองอื่นๆ
อืม อืมเจ้าค่ะโอ้โฮเรียกได้ว่าพระอาจารย์ทำหน้าที่แบบครบถ้วนบริบูรณ์ทั้งการทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรนะคะให้กับโยมพ่อแล้วก็โยมแม่ได้อย่างเต็มที่เลยแล้วก็กัลยาณมิตรให้กับชาวท้องถิ่นเรียกได้ว่าเป็นคนที่ไม่เคยรู้จักกับพระอาจารย์มาก่อนเลยแต่พระอาจารย์ท่านก็ใช้ความเมตตาในการที่จะ ทำหน้าที่ตรงนี้เพื่อที่จะนำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่ใจของชาวโลกทีนี้1นาทีเจ้าค่ะพระอาจารย์ข้อคิดข้อธรรมแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปเป็นอย่างไรเจ้าคะ
วันที่มีโอกาสได้เข้าไป รับนโยบายการทำหน้าที่จากหลวงพ่อคุณครูแม่ใหญ่ ท่านได้ให้โอวาทกับรุ่นหลวงพี่ไว้ว่า ให้พวกเราทุกรูปอดทนเข้มแข็งและเสียสละ รับบุญทำหน้าที่ไปจนกว่าจะบรรลุเป้าหมาย จาก และประสบการณ์ของหลวงพี่เองได้มีโอกาสไปมาทั้งหมด26ประเทศ ได้สนทนากับรองศาสตราจารย์ฟื้นดอกบัว เคยเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาที่ชมรมพุทธมหาวิทยาลัยศิลปากรในสมัยที่หลวงพี่เป็นประธานชมรมพุทธ โยมอาจารย์ฟื้นบอกว่าได้คุยกับท่านบอกว่าเมื่อมีโอกาสไปครบ30ประเทศแล้ว ก็จะเขียนหนังสือท่านเป็นคนแนะว่าให้หลวงพี่เขียนหนังสือในมุมมองของพระภิกษุ ในการออกทำหน้าที่เผยแผ่ทั่วโลก ส่วนเป้าหมาย ก็คือสร้างบารมีตามหลวงพ่อคุณครูไม่ใหญ่ ไปถึงที่สุดแห่งธรรม
สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์โอ้โหวันนี้ได้รับเรื่องราวที่มากมายมหาศาลแล้วก็มีคุณค่าทางจิตใจมากๆเลยนะเจ้าค่ะกับพระอาจารย์วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเจ้าค่ะพระอาจารย์ชัยสิทธิ์อริยวงโสที่ได้เมตตามาเป็น Zoom Idol ให้กับเราในวันนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
เจริญ
นะคะคุณผู้ชมคะโอ้โหได้ฟังเรื่องราวของพระอาจารย์แล้วต้องบอกว่าท่านมีจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยเมตตานะคะไปทำหน้าที่ในต่างแดนแล้วก็นอกจากนั้นก็ทำหน้าที่ให้กับทุกคนที่อยู่รายรอบเลยเพราะฉะนั้นชายแมนๆท่านใดนะคะได้ฟังเรื่องราวของพระอาจารย์ดีๆแบบนี้แล้วนะคะตัดสินใจนะคะบวชก็เข้าบวชได้เลยค่ะโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ด้วยนะคะวันนี้ลาสมาชิกทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ